รา ทุเรียน มังคุด และยังมีพลอยที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นทรัพย์ในดิน ดังนั้นเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูต่อพระแม่ธรณีที่ทำให้เราได้มีอาชีพและมีเงินตราจากต่างประเทศ
แม่ธรณี
จากความเหมาะสมทางด้านภูมิศาสตร์ของจังหวัดจันทบุรี
โอ้ขึ้นเขาเลยเนี่ย
จึงเกิดแรงบันดาลใจในการสร้างพระแม่ธรณีไว้
ดูดู
ณ
โน่
สวนพระแม่
ถ่ายข้างหน้าถ่ายข้างหน้า
ที่ตั้งอยู่ในสวนทุเรียนแลนด์ของเราค่ะ
เราต้องนั่งข้างหน้าเนาะถึงจะเห็นไปข้างหน้า
สิบนิ้วสาวน้อยบรรดา
นั่นแหละถ่ายเล่นๆเออ
พ่อค้าสาวน้อยทั้งหลายคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยาย
ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ทุกท่านละที่มีโรคภัยโรคหัวใจหรือว่าโรคความดัน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องจำลองลิ้นเงินชาแนล นะคะ
โรคเกาเบาหวานหรือว่าไขมันเส้นเลือดอุดตัน
สาวน้อยเมืองสว่างพามาเที่ยวทุเรียนแลนด์
มึนชามือเท้าเหมือนกัน
อันนี้คือ
มึนชามือเท้าเหมือนกันกินข้าวดีเท่านั้นจะหายจากโรคภัย
แบบนี้ก็เย็นเลย สวยมากวิวสวยร้อยล้านพันล้าน กับทุเรียนแลนด์
ท่านเป็นโรคเหล่านี้ใช่ไหม
หมากทุเรียน
ท่านเป็นโรคเหล่านี้ใช่ไหมถ้าท่านอยากหายต้องกินข้าวดีโรคหายทันทีสุขภาพบอดีหวนคืนกลับมา
สวยจริงๆอาหารอร่อย อร่อยทุกอย่าง กาแฟทุเรียนยังอร่อยเล
โรคตับ
ย
โรคไตโรคลำไส้เก้าดีเยียวยาทดลองซื้อมากินด้วยนะ
สวยมากอันนี้เป็นหุบเขา
ทดลองซื้อมากินด้วยนะบำรุงชีวาของเราให้ยืนยา
เขา โอ้เดินมาแบบนี้ดีจังเลยมันไม่โยกเยก
ว ที่กล่าวมา เมื่อนี่สมุนไพรเกาดีซอยได้ทุกอย่างโรคผิวหนังสะเก็ดเงินผู้เฒ่าผู้เฒ่าพันเฒ่าได้แม่นสวงเศร้า
มัน มีป้าย เราต้องเดินเราต้องไปจอดดูป้ายด้วย
นักเบาเกาดีเฮิบซอยได้โรคหัวใจภูมิแพ้ต่างๆจากสาวน้อยเด้อเมืองสว่างนั่งรับใส่กะละแม่นบ่วางบ่ว่างไอ้บ่ว่างบ่ว่างทางบ้านเพิ่นสั่งจองสั่งข้ามของข้ามโค้งไทยลาวสมุนไพรเกาดีนั้นดังกอง
รถยังไม่มา
นั้นดังกอ
รถยังไม่มาแล้วก็ยังไม่ได้ไป
ง โอมาออกตกเหนือใต้ดีใจน้ำลายท่านหายจากโรคภัย สาวน้อยจนน้ำตาไหล ยกมือกราบไหว้ด้วยน้ำใจไมตรี
รถคันนี้ก็
สมุนไพรสาวน้อยตราก้าวด
อ้าวมันโยกเยกได้ด้วียนะเนี่ย
ก้าวดีเฮิบก้าวดีเฮิบเด้อน้องพี่
อ๋อมันของจริง มันของจริง
สั่งมากินเบิ่งตี
ขี่ได้จริงค่ะ
แล้วท่านจะสบา
สาวอร่อย
ย คุณตาละคุณยายทุกท่าน คุณตาละคุณยายทุกท่านคันได้กินได้ท่านสิแก้มแดงจอยวอย เจ้าสิงามปานสาวซ้ำน้อยซ้ำน้อยโอ้ยซ้ำน้อยซ้ำน้อย ความสาวเจ้าสิตาวคืนท่านอยากสดชื่นกินเกาดีเฮิบเด้อพอท่านอยากสดชื่นเกาดีเฮิบเด้อพอ สาวน้อยยังรอสั่งจองได้
อันนี้มังคุดค่ะ
สั่งจองได้
นั้นเงาะ เงาะค่ะ เงาะค่ะ ใช่ค่ะ นี่เงาะ แล้วก็มังคุด ทุเรียนค่ะ
จัน เป็นสินค้าส่งออกเลยเนาะ ยอด ตรงนี้ก็ถ่ายรูปกัน
โทรมาออกตกเหนือใต้ดีใจน้ำลายท่านหายจากโรคภัย
เริ่มร้อนแล้ว
สาวน้อยจนน้ำตาไหล
แดดแล้ว รอรถมารับ
ยกมือกราบไหว้ด้วยน้ำใจไมตรี สมุนไพรสาวน้อยตราเก้าดี เก้าดีฮับเก้าดีฮับเธอน้องพี่สั่งมากินเบิ่งตี
โอ้ดีจังเลย มันเป็นที่นั่ง
แล้วท่านจะสบา
เป็นสารด้วยไม้ไผ่
ย
ทุเรียนไม้ไผ่สาร
คุณตาละคุณยายทุกท่าน
ให้เรามานั่งมานอนในนี้ได
คุณตาละคุณยายทุกท่านท่านได้กินได้ท่านสิแก้มแดงใจบอย
้ อย่างเท่มากดูสิ
เจ้าสิงามปานสาวซ้ำน้อยซ้ำน้อยโอ้ยซ้ำน้อยซ้ำน้อย
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะทุเรียนแลนด์เมืองจันทบุร
ความสาวเจ้าสิตาวคืนท่านอยากสดชื่นกินเกาดีเฮิบเด้อพอท่านอยากสดชื่นเกาดีเฮิบเด้อพอ
ี จากสาวเมืองสว่างมาจ้า โอ้สวยมากจริงๆเลย
สาวน้อยยังรอสั่งจองได้
โอ้อยากจะเดินขึ้นไปบน
สั่งจองได้
นั้นแต่ว่าหมดแรงแล้ว เดี๋ยวไปตรงไปตรงหมากรุกใช่ไหม กินแล้ว
กาแฟเหรอกาแฟเกาหลีกินแล้วกะแบบว่า
หอมบ่
หอมหอมหลายแล้วก็แบบว่ากินแล้วแบบว่ามันมีแฮงเฮ็ดเวียกสบายสู่เวียกได้
มีแห้ง สู่เวียกเฮ็ดเวียกสบายมากมันบ่
กินนี่เฮ็ดเวียกไงหาวดอง
นานเห็นบ่กินแล้ว
ๆหาวดองๆเลยเฮ็ดเวียกนะสบาย
เฮ็ดเวียกหาวดองดองค่ะแปลว่าขยัน
แน่น คักหลายคักหลาย
ค่ะค่ะค่ะจังใดก็บอกให้ฟังแน่สบู่ดีทิพย์
อันนี้ อันนี้บอกว่าสบู่ดีทิพย์
จ้ะ
อ่าก็ใช้ดีเพราะว่ามันแบบว่าถูไปแล้วมันแบบว่ามันลบรอยกะเคยเห็นรอยกะมันจะเป็นหนาๆเดี๋ยวนี้มันก็บางๆลงผิวมันก็สิเนียนขึ้นดี
จ้ะ ค่ะ ค่ะ จ้ะ จางผิวนุ่มเนียนค่ะ
นี่ก็ออกแดดตลอดเพราะว่าเฮ็ดเวียก
จ้า
ตากแดด <laughs> ใช่
แต่ว่ายังสวยอยู่ บางเทื่อบางมื้อบ่ต้องทาครีมหยาบเลยแมันบ่
แม่นแม่นแม่น
ล้างหน้าใช้สบู่แล้วก็
หอมหอมดีหอมดี
ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกหน้าสวย
หอมหอม